พี่ตั้มเคยบอกว่าจอดท้ายแล้วให้สันกระโปรงหรือว่าขอบกระจกสีดำด้านล่างเนี่ยให้ตรงกันชนด้านล่างของคันข้างหน้าก็โอเคแล้วนะครับ แต่ พี่ตั้มดูสิมันใกล้เหลือเกิน พอเลี้ยวออกไปเนี่ย กลัวว่าด้านข้างฝั่งซ้ายจะไปครูดของเขาไม่กล้าจริงๆอ่ะโอ้ มันได้จริงๆเหรอพี่ตั้มถามจริงๆ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการเดินหน้านะครับแต่เราเลี้ยวขวาออกจาก คันด้านหน้านะสมมุติเหตุการณ์นะครับเราเดินหน้ามาปุ๊บเราถอยเข้ามาปุ๊บก็แล้วแต่นะเรามาจอดต่อท้ายคันด้านหน้านะครับ ตาม step ที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไว้นะครับว่าให้สันกระโปรงด้านหน้านะครับหรือสัน ขอบกระจกสีดำนะครับตรงกับกันชนล่างของคันข้างหน้าถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วทีนี้นะครับก็มีเพื่อนๆนะครับ สงสัยนะครับยังกังขานะครับแม้กระทั่งนักเรียนของผมนะครับก็ไม่กล้านะ ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้มานะครับให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ได้ทราบนะครับว่าวิธีการที่เรากะระยะนี้มันสามารถนะครับขับรถออกไปได้นะนะครับถ้าเพื่อนๆอยากดูแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe นะครับกดหรือยังเอ่ยกดหรือยังครับนะครับถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับ สำหรับอีกหนึ่งความกลัวนะครับสำหรับมือใหม่นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับจอดรถปุ๊บนะครับจอดรถต่อท้ายคันข้างหน้านะครับเราจอดขวางนะครับสมมุติว่านะครับ ด้านข้างเขาจอดกันเต็มหมดเลยนะครับเราจอดต่อท้ายคันข้างหน้านะครับ คันข้างหน้านะครับจอดท้ายพี่ตั้มเคยบอกว่าจอดท้ายแล้วให้สันกระโปรงหรือว่าขอบกระจกสีดำด้านล่างเนี่ยให้ตรงกันชนด้านล่างของคันข้างหน้าก็โอเคแล้วนะครับแต่ พี่ตั้มดูสิมันใกล้เหลือเกินพอเลี้ยวออกไปเนี่ย กลัวว่าด้านข้างฝั่งซ้ายจะไปครูดของเขาไม่กล้าจริงๆอ่ะโอ้ มันได้จริงๆเหรอพี่ตั้มถามจริงๆนะครับ เพื่อนๆหลายคนสงสัยแล้วก็กลัวมือใหม่กลัวมากๆครับเวลาจอดรถปุ๊บแล้วก็พอทำตามที่ผมบอกว่า นะครับเวลาเราจอดรถให้สันกระโปรงแล้วก็ ขอบกระจกด้านล่างเนี่ยอยู่ตรงกันชนหน้าเนี่ยเวลาเลี้ยวออกไปเลี้ยวออกได้เลยสบายใจได้เลยไม่ครูด ไม่ชนแน่นอนถ้าทำตามที่ผมบอก เพื่อนๆบางคนก็ยังไม่กล้านะครับแม้แต่นักเรียนบางคนที่ผมไปสอนก็ยังไม่กล้านะครับเพราะว่าเวลาเรานั่งอยู่เนี่ยเรามองไปเนี่ยโอ้โห มันใกล้เหลือเกินนะมันที่ท้ายเขาเหลือเกินมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะทำไมผมถึงกล้าการันตีว่าเมื่อเอาสันกระโปรงหรือขอบกระจกสีดำเนี่ยอยู่ตรงกันชนด้านล่างของคันข้างหน้าและเราสามารถออกไปได้นะครับเดี๋ยวเราออกไปดูด้านนอกก่อนนะว่าเมื่อเราออกไปด้านนอกเนี่ยระยะห่างจริงๆที่เรายืนอยู่ด้านนอกตรงนี้นะครับกับรถคันข้างหน้าเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาออกไปเลยนะไปดูกันครับ นะ เป็นไงครับเพื่อนๆครับ ด้านหน้าเลยเห็นไหมครับว่ามีช่องว่างระหว่าง ด้านหน้ารถกับตรงนี้เหลือเยอะเลยนะนะครับเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูด้านในครับนะครับ เดินดูเห็นไหมครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ นะครับ พื้นที่จากตรงนี้นะครับ ไล่ไปปุ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับมันประมาณเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวผมก้าวให้ดูนะครับ19ครับผม29ครับผม ประมาณ39นะ39นิดๆนะครับ ประมาณ39นิดๆนะครับแล้วทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆนะครับจะหักขวา นะครับจะหักขวาออกมานะครับ หักขวาออกมาแล้วเดินหน้าออกไปได้เลยเนี่ย เพื่อนๆสามารถหักออกได้เลยนะครับสบายๆนะครับชิวๆผมบอกเลยว่าช่วงที่เราหักออกมาเนี่ยระยะห่างเหลือเฟือในการหักนะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ สามารถหักขวาออกได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเมื่อเราหักขวาออกน่าจะเป็นยังไงนะไปดูกันครับระยะห่างประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ารถไปนะครับ เข้ารถไปปุ๊บ แล้วเราออกไปเลยนะโดยที่ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับดูนะครับระยะห่างประมาณนี้นะครับปึ๊บนะครับ นะครับ พอเราเข้ามาในรถ นะครับ สันกระโปรงนะครับสันกระโปรงหรือว่าขอบกระจกสีดำของเรานะครับ อยู่ตรงกันชนด้านหน้านะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราลองออกไปเลยนะครับผม ใส่เกียร์ดีครับ อยู่เกียร์ดีนะครับ นี่นะครับ สันกระโปรงนะครับขอบกระจกสีดำอยู่กันชนตรงกับกันชนด้านหน้าด้านท้ายนะครับกันชนด้านล่างของคันข้างหน้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่เกียร์ดี นะครับอยู่เกียร์ดีปุ๊บนะครับตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนพวงมาลัยออกไปเลยนะครับผมหมุนขวานะครับหมุนขวานะครับ แล้วผมปล่อย เท้าปล่อยจากเบรกครับดูนะครับ นี่ครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าผมไม่ร้องเลยนะเห็นไหมครับเมื่อเสา A นะครับเลย ไฟท้ายปุ๊บนะครับ คืนล้อตรงครับ คืนล้อตรงนะครับพอคืนล้อตรงมานิดนึงครับหมุนซ้ายครับ เห็นไหมครับผมหมุนซ้ายนะครับ เราออกมาได้ชิวๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องชนนะครับ พอเราตั้งตรงนะครับกับถนนปุ๊บเราก็คืนล้อตรงครับ เห็นไหมครับระยะห่างนะครับเหลือเฟือที่เราจะออกมาได้นะเห็นไหมครับผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือ อีกหนึ่งความกลัวของมือใหม่นะที่เรา ที่เพื่อนๆนะครับที่ผมเวลาผมไปสอนนักเรียนหรือว่าแล้วก็มีนักเรียนเข้ามาถามนะครับเข้ามาถามว่ามันจะพ้นไหมมันจะรอดไหมมันจะออกไปได้ไหมนะครับนี่แหละครับผมทำให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆสบายใจเลยได้เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมสรุปคร่าวๆให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับโดยที่นะครับเราจอดรถนะครับแล้วใช้สันกระโปรงนะครับหรือขอบกระจกด้านล่างนะครับสีดำนะครับที่เรามองไปที่เรานั่งอยู่ตรงนี้หลังพวงมาลัยนี้นะครับเราใช้สายตามองไปนะครับ เรามองเห็นว่าสันกระโปรงนะครับตรงกับกันชนด้านล่างของข้างหน้านะครับ พอเรามองจริงๆเรามองในรถนะครับลักษณะที่เรามองในรถเนี่ยดูแล้วมันใกล้เหลือเกินนะครับมันไม่น่าจะออกไปได้นะเราไม่น่าจะหมุนขวาแล้วเอารถออกไปได้นะครับโอ้ไม่น่าได้นะครับจริงๆแล้วออกไปได้นะครับนะครับผมก็มาพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดูได้รู้ได้ทราบแล้วนะดังนั้น เพื่อนๆนะครับคนที่ยังขับรถไม่ค่อยแข็งขับรถยังไม่ค่อยเก่งเพิ่งขับรถได้นะครับแล้วเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าสิ่งที่ผมสอนนะครับสามารถนำไปใช้ได้จริงนะ ผมทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับนี่ครับก็คือใช้สันกระโปรงหรือว่าขอบกระจกสีดำนะครับตรงกับกันชนด้านล่างกันข้างหน้านะครับเราสามารถหมุนขวานะครับ ตอนที่หมุนนะครับ ล้ออยู่กับที่นะครับแล้วหมุนฟืบนะพอหมุนหมดแล้วปุ๊บเรายกเท้าจากเบรกแล้วรถไหลออกไปนะครับเพื่อนๆกั้นใจเลยนะครับจริงๆครับผมรู้ว่าเพื่อนๆไม่กล้าโอ้โหมันใกล้ชิดมากเรามองเรานั่งในรถเราเห็นแล้วล่ะนะครับมันใกล้มากเลยนะเราไม่กล้าหรอกนะครับเพื่อนๆกั้นใจเลยครับ เอาวะตายเป็นตายหมุนออกไปนะครับแต่เชื่อผมนะครับถ้าเพื่อนๆลงไปยืนมองอยู่ด้านนอกนะผมบอกเลยว่าห่างเป็นวาครับนะครับเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับด้านหน้านะครับ สันกระโปรงขอบกระจกสีดำตรงกับกันชนด้านล่างของคันข้างหน้านะครับแล้วด้านหลังเราถอยไม่ได้เลยนะครับเราต้องหมุนออกอย่างเดียวนะครับเดินหน้าหมุนโอ้เพื่อนๆต้องทำใจแข็งๆนะผมบอกเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วนะครับเพื่อนๆมั่นใจได้เลยนะครับหมุนขวานะครับล้ออยู่กับที่นะหมุนขวาปุ๊บแต่ถ้าจะเดินหน้าก็ไม่มีปัญหานะครับเดินหน้าก็ออกได้นะครับหมายถึงว่าเราหมุนขวาพร้อมกับปล่อยเท้าปล่อยจากเบรกให้รถเดินหน้าเนี่ยก็ออกได้นะ แต่ถ้าเพื่อนๆแบบใจไม่กล้าพอก็หมุนล้ออยู่กับที่ก็ได้นะเอาก่อนเอาง่ายๆก่อนหมุนขวาสุดล้ออยู่กับที่แล้วก็ค่อยๆปล่อยรถออกไปนะครับช่วงที่ปล่อยรถออกไปเนี่ยนะครับเราก็ดูนะครับให้เสา A นะครับเสา A คือเสาไหนนะครับเสา A คือเสานี้ครับนะครับเสา A คือเสานี้นะครับให้ไม่ใช่เสาหน้านะเสานี้เลยนะครับเสาหน้ายังไม่ถึงนะครับเอาเสานี้ก่อน <laughs> นะครับเอาเสานี้แหละครับนะครับให้เลยไฟท้ายนะครับเลยไฟท้ายมาปุ๊บเมื่อเราเห็นว่าเสา A เลยไฟท้ายปุ๊บเราก็คือล้อตรงปุ๊บมาเมื่อคืนล้อตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เดินหน้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนซ้ายต่อเนื่องเลยครับปุ๊บมาพอหมุนซ้ายหมุนซ้ายหมดเลยนะหมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับพอรถกวาดหน้ามาจากทางขวาไปทางซ้ายปุ๊บนะครับกวาดกวาดมาปุ๊บพอเราเห็นว่ารถตั้งตรงปุ๊บเราก็หมุนขวากลับครับคือล้อตรงฟืบ เมื่อคือล้อตรงปุ๊บเราก็ขับไปได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆทำตามแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าด้านข้างเราห่างเยอะเลยนะครับเราสามารถออกมาได้เลยนะถ้ารถเพื่อนๆนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะเพื่อนจะรับรู้ได้เลยว่า แม้แต่เซ็นเซอร์ด้านหน้ามันก็ไม่ร้องครับเพราะมันมีระยะห่างนะครับดังนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะครับระยะห่างจากสันกระโปรงขอบกระจกสี ดำของเราที่เรามองไปเนี่ยนะครับ ตรงกับกันชนด้านล่างของคันข้างหน้านะครับ เราสามารถหมุนขวาออกไปได้เลย โดยที่เราไม่ต้องถอยหลังก็ได้นะ ผมพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆเมื่อเจอสถานการณ์แบบนี้มั่นใจได้เลยนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สงสัยงงหรือว่าจะถามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการเดินหน้านะครับ ออกทางขวามือนะครับ โดยที่มีรถอยู่ด้านหน้านะครับ เราจอดต่อท้ายด้านหลังเขานะครับ โดยที่นะครับ เราเอาสันกระโปรงนะครับ หรือขอบกระจกสีดำนะครับ ในระดับสายตาที่เรานั่งอยู่หลังพวงมาลัยเรามองไปปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้ขอบกระโปรงนะครับ หรือสันกระจกสีดำเนี่ยนะครับขอบกระจกสีดำหรือสันกระโปรงนี่นะครับ ตรงกับกันชนท้ายแล้วเราหักขวาออกเลยนะ โดยที่เราไม่ถอยนะครับ แล้วมันจะพ้นไหม วันนี้นะครับ ผมก็ทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูเลยนะ ว่ามันพ้นแน่นอนครับนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆครับสบายใจได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ จอดรถปุ๊บเอาสันกระโปรงนะครับ เอาสันกระโปรงหรือว่าเอาขอบกระจกเนี่ยนะครับ ตรงกับกันชนด้านล่างของคันข้างหน้าครับ แล้วเราถอยข้างหลังไม่ได้เลยแบบข้างหลังเขา เข็นรถมาแล้วแบบจอดชิดเลยถอยไม่ได้เลย ต้องหมุนออกอย่างเดียว แล้วทีนี้มันจอดได้ไหมนะครับ เพื่อนๆครับผมก็ทำมาให้ดูแล้ว ยืนยันนะครับว่ามันออกได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ ให้เรามีความกล้ามากขึ้นมั่นใจมากขึ้นว่าวิธีที่ผมทำวิธีที่ผมสอนเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ งงสงสัยอะไรยังไงนะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ